ฝากกดติดตามและถูกใจทั้งทางช่อง YouTube และเพจ Facebook ดูจบแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะ ส่วนใครที่ทำทั้งหมดแล้วก็ช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆแต่ยิ่งใหญ่สำหรับผม ขอบพระคุณหลายๆเด้อ มอร์ติเมอร์สมิธจูเนียร์หรือมอร์ตี้จูเนียร์ชื่อคุ้นๆกันไหมครับ อย่าได้แปลกใจกันไปเลยเพราะว่าเขาก็คือลูกชายของมอร์ตี้หลานชายจอมป่วนของตาริกซานเชสเรานั่นเอง ใช่แล้วล่ะครับไอ้เจ้าเด็กเฮอร์มอยมอร์ตี้เนี่ยมันมีลูกแล้วนะ
SURREALRICH Studio
มอร์ตี้จูเนียร์ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในตอน Rising กระซอกปะซอฟตอนที่ 7 ของซีซั่นที่ 1 โดยมีแม่ผู้ให้กำเนิดเขาก็คือหุ่นยนต์สาวสายสวาทจากต่างดาวที่ผลิตขึ้นณดาวกระซอปะซอฟกระทั่งหล่อนได้หลุดโผออกมาอยู่ในร้านจำนำของต่างดาวรอคอยให้เจ้ามอร์ตี้เข้ามาพบและแอวขอตาริกให้ซื้อให้ ถือว่าเป็นธรรมดาที่เด็กวัยกัดมันจะเห่อของเล่นใหม่มอร์ตี้สมิธไม่รีรอเมื่อพอกลับไปถึงบ้านแล้วเขาก็ลงมือจัดการทดลองเล่นของเล่นใหม่คนเดียวเงียบๆไม่กระทบกระเทือนอะไรรุนแรงเลยเพียงเวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆเด็กน้อยไร้เดียงสาที่มีผิวสีชมพูกับมีแขนคู่ที่2แทนใบหูก็ลืมตาขึ้นมาดูโลกอันแสนสดใสใบนี้ในตอนแรกๆเจอรี่กับเบธแย่งกันขิงถึงวิธีการเลี้ยงลูกแต่มอร์ตี้ก็ไม่ยอมให้ปู่กับย่าเลี้ยงหลานหรอกนะเขาบอกว่าเขาจะขอเลี้ยงลูกเองด้วยการเปิดทีวีให้ดูจากนั้นเวลาก็ค่อยๆผ่านไปวัยเหมียนตั๋วซึ่งดูเหมือนว่าสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตนี้จะเติบโตเร็วมากตอนอายุประมาณสักขวบกว่าๆขณะที่กำลังเล่นยกขากับพ่อเขาก็ได้พูดประโยคแรกออกมาว่าพังมันให้หมดทำลายให้หมดเสียแล้วไงล่ะไร้เดียงสาสุดๆจริงๆเลยเด็กคนนี้เนี่ยฉากต่อไปอีกทีที่มอร์ตี้จูเนียร์เขาก็ได้เติบโตขึ้นเหมือนเด็กวัย7ขวบดูท่าแล้วเขาจะมีพรสวรรค์ทางด้าน artist อยู่พอสมควรเราจะเห็นได้จากรูปวาดที่แปะเกลื่อนไว้เต็มทั่วห้องแถมแต่ละรูปก็มีแต่ความรุนแรงสุดโต่งจิบวิปปา แน่ไม่ได้กินหรอกรอคำนี้อยู่ละสิ เข้าเรื่องต่อกันเลยนะจูเนียร์เอารูปวาดที่แสนภูมิใจไปอวดพ่อแผ่นหนึ่งมันเป็นรูปที่สองพ่อลูกคู่นี้กำลังถือพระแสงหอบดาบอยู่พร้อมทั้งทางท่าทางร่าเริงโดยมีชิ้นส่วนอวัยวะคนกระจัดกระจายเลือดสาดรอบๆกายฉากนี้ถ้าไม่บอกก็นึกไปเลยว่าเอ็งต้องโตไปเป็นไททันวิปาริตเที่ยวจับคนมาเคี้ยวเล่นเป็น snack แน่ๆเลยมอร์ตี้จึงเริ่มพร่ำสอนลูกว่าการฆ่าคนนี้มันไม่ดีนะและจู่ๆมอร์ตี้จูเนียร์ก็พลันหันเหความสนใจไปที่คนส่งจดหมายหน้าบ้านจูเนียร์อ้อนวอนขอพ่ออยากไปเล่นข้างนอกบ้านหน่อยได้ไหมซึ่งแน่นอนว่าคุณพ่อมือใหม่เขาไม่ยอมอนุญาตหรอกมอร์ตี้จูเนียร์จึงตัดพ้อเชิงน้อยใจไปว่าทำไมคนอื่นเขาออกไปเล่นข้างนอกได้และทำไมเขาไปบ้างไม่ได้ล่ะเจ้าเด็กน้อยผู้น่าสงสารเอ้ยคุณพ่อผู้ใจดีเลยให้ผมไปกับแกว่าอากาศข้างนอกอ่ะมันเป็นพิษร้ายแรงกับร่างกายของลูกนะฉะนั้นอย่าออกจากบ้านเลยซึ่งต่อให้ไม่ใช่คนดูเราก็รู้ว่าเนี่ยมึงหลอกเด็กเห็นท้ายที่สุดแล้วพอมอร์ตี้จูเนียร์เขาไม่ยอมตามพ่อไปดูทีวีกับเต้นท่าบ้าๆบอๆเขาจึงโดนสุดยอดบิดาผู้บังเกิดเกล้านี้ดุเข้าให้จนต้องร้องไห้งอแงวิ่งหนีขึ้นห้องไป Skip ไปที่ช่วงวัยรุ่นอย่างรวดเร็ว มอร์ตี้คนพ่อเข้าบ้านมาก็ได้พบว่าลูกของตัวเองที่ตอนนี้ตัวโตอย่างกะยักษ์ไททันวิปปาริตมอร์ตี้จูเนียร์ซึ่งกำลังนั่งดูดหมากฝรั่งแท่งตราแมวดำอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่นก็ต้องโดนพ่อดุอีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนี้รุนแรงและลามปามยิ่งกว่าเดิมเสียอีกมอร์ตี้จูเนียร์ที่ตอนนี้จูไม่เล็กแล้วนะครับตามธรรมชาติของเผ่าพันธุ์กาซอปซอฟย่อมต้องกระหายความรุนแรงเป็นธรรมดาอยากที่จะทำลายล้างมนุษยชาติซะให้หมดแต่ก็ต้องโดนพ่อบังคับพร่ำสอนยัดเยียดสิ่งไม่ใช่ตัวตนของเขาให้ทั้งอย่างช่วยตัวเองสิหมายถึงกิจกรรมอะไรก็ตามที่มันต้องช่วยตัวเองนะครับอย่างเล่นเกมเอ่ยดูหนังรหัสเอ่ยบลาบลาบลาหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้คงบ่นว่าทำไมมึงไม่เป็นพ่อตูวะแต่ก็นั่นแหละครับต่อให้เป็นผมถ้าธรรมชาติของผมบอกว่าไม่ใช่ยังไงก็ไม่อยากทำอ่ะเนาะมอร์ตี้จูเนียร์โดนคุณพ่อผลักเข้าให้ขณะกำลังแย่งรีโมทกันดูรายการทีวีประวัติศาสตร์สงครามโลกก็พ่อเขาอ่ะอยากให้ลูกเขาดูเทเลทับบี้นี่นาการกระทำครั้งนั้นเลยทำให้จูเนียร์เหลืออดยอมกลั้นใจหนีออกจากบ้านโดยทันทีโดยได้ไปอยู่อาศัยในซากโรงงานร้างแห่งหนึ่งจังหวะชีวิตคนมันถูกทำร้ายจิตใจมาพร้อมทั้งย้อมใจด้วยแอลกอฮอลิซึมตีซ้ำให้ช้ำอีกด้วยเพลงบิวบิวมอร์ตี้จูเนียร์ปลุกสัญชาตญาณดุร้ายออกมาพร้อมทั้งฉีกเสื้อออกโชว์ขนอกที่มีเพียงหนึ่งกระจุกบุกไล่ทำร้ายคนแถวนั้นจนมุนอุ้ยปุ้ยไปทั่วที่ทั่วแดนระหว่างที่กำลังอาละวาดไล่ทำร้ายข้าวของมั่วซั่วตามสไตล์เดอะฮักคลั่งมอร์ตี้คู่พ่อที่ตอนนี้ก็ได้นั่งรถออกมาตามหาลูกพร้อมกับเจอรี่ก็ปะกันให้ตรงหน้าพอดีมอร์ตี้คนลูกที่ตอนนี้คลุ้มคลั่งจนจำใครหรืออะไรไม่ได้เลยเขาก็ได้ลงมือทุบรถคุณปู่จนบุบบูบี้แถมกำลังจะยกรถขึ้นมาทุบพ่อกับคุณปู่อีกครั้งมอร์ตี้ก็เลยร้องเพลงเล่นกับมือที่ลูกชอบฟังในวัยเด็กให้ฟังนั่นจึงทำให้จูเนียร์กลับคืนมามีสติอีกครั้งหนึ่งทันใดนั้นตาริกซึ่งได้ขับยานมาเห็นทุกอย่างพร้อมกับซัมเมอร์ตาริกได้ควัก laser gun ขึ้นมาหมายจะเป่าเหลนทิ้งแต่มอร์ตี้คนพ่อก็ได้เอาตัวมาบังไว้สถานะตอนนี้พร้อมที่จะปกป้องลูกเต็มที่เลยการกระทำครั้งนี้เองเลยทำให้จูเนียร์ที่เห็นได้รู้สึกผิดขึ้นมาสองพ่อลูกมอร์ตี้ก็เลยไปนั่งปรับความเข้าใจกันริมทางเท้าประเทศแถวนี้พอมีคนแปลกหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ๆเขาได้นำวิธีการระบายความรู้สึกรุนแรงทั้งหมดว่าจะทำยังไงให้มันออกมาดูมีความสร้างสรรค์อย่างตัวชายคนแปลกหน้าเขาเองก็ได้ระบายด้วยการทำ comic การ์ตูนออกมาแถมมันยังทำเงินเลี้ยงชีพให้เขาได้ด้วยอีกเรียกได้ว่า very good กันเลยทีเดียวด้วยประการฉะนั้นจูเนียร์เลยเริ่มคิดที่จะเดินบนเส้นทางแห่งนักเขียนนิยายกะจะทำให้ดังระเบิดมีชื่อเสียงชนิดที่ใครก็รู้จักอย่าง J.K. Rowling ที่เขียนนิยายแฮร์รี่พอตเตอร์สองพ่อลูกได้กอดกันก่อนจากจูเนียร์กล่าวลากับพ่อว่าผมจะโทรหาพ่อเมื่อผมต้องการเงินหรือที่ซักผ้านะครับรักพ่อนะแล้วจึงได้กระโดดไกลชายเดี่ยวจากไปตามสไตล์เดอะฮักพอเห็นหน้ากันอีกทีมอร์ตี้จูเนียร์ก็ออกทีวีดังใหญ่แล้วถึงสภาพร่างกายเขาจะแก่ขาวลุงแล้วก็ตามดูสิผมหงอกขาวโพลนเลยเชีย biograph นะครับมอร์ติเมอร์สมิธจูเนียร์คือชื่อเต็มๆของเขาเขาเป็นลูกชายคนแรกของมอร์ตี้หลานชายตัวโปรดของตาริกเรา กับหุ่นยนต์ sex doll จากดาวกาซอปาซอฟนั่นเอง นั่นเลยทำให้ตัวเขามีสปีชีส์ลูกครึ่งระหว่างมนุษย์โลกกับดาวกาซอปาซอฟปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 7 ของซีซั่นที่ 1 ที่มีชื่อตอนว่า Rising กาซอปาซอฟลักษณะภายนอกคือมีผิวสีชมพูมาเจนต้า มีแขนคู่ที่ 2 งอกออกมาแทนที่ตรงตำแหน่งใบหูของมนุษย์ แถมมีฟันล่างใหญ่มาก พร้อมเขี้ยวคู่โตและดูน่ากลัว ร่างกายกำยำแข็งแรงพละกำลังมหาศาล ต่อยรถบัสสบายบลื้อเลย ถึงจะเห็นอย่างเงี้ยนะ เขาก็ดูดุร้ายน้อยกว่าสายพันธุ์หลักเสียอีก จูเนียร์อายุ 26 ปี แต่แก่เกินหน้าเกินตาพ่อไปมาก เขาประกอบอาชีพเป็นนักเขียนนวนิยาย นักล่าค่าหัว กับศิลปินนักวาดภาพ นิสัยใจคอคือชื่นชอบความรุนแรง ซึ่งเป็นธรรมชาติของเพศชายชาวดาวกาซอปซอฟแถมยังติดดูรายการทีวีช่อง History อีก สถานะตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะ จบกันไปอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ SURRactors รายการประวัติข้อมูลชีวิตการเดินทางของตัวละครจากการ์ตูน Rick and Morty ในตอนนี้นะครับในตอนนี้ที่ผ่านมาชอบตัวไหนตอนไหนก็คอมเมนต์ให้ผมอ่านกันหน่อยนะขอบพระคุณทุกๆวิวทุกๆฟอร์ที่เข้ามาดูกันนะครับไม่ว่าจะตั้งใจหรือหลงเข้ามาก็ตามล้วนมีความหมายกับผมมากเหลือเกินสุดท้ายนี้ May the Force be with you ขอให้เจริญรุ่งเรืองและงอกงามเหมือนถั่วงอกครับบ๊ายบาย